พี่น้องจะมาไหมพี่คิดเหมือนผม พรุ่งนี้เพราะว่ามันเบิ้ล เลขมันเบิ้ลครับพี่เลขมันเบิ้ลแปดแปด อืม เลขมันเบิ้ลแปดแปด พรุ่งนี้พี่น้องอาจจะมาได้ ผมว่าเยอะ มันมันเบิ้ลแปดแปดไง เออมันเบิ้ลแปดแปดนะครับแล้วถ้าถามว่าพี่น้องตัวไหนมันจะมา พรุ่งนี้มันออกวันศุกร์พี่มันออกวันศุกร์แล้วผมคิดว่าเลขมันค่อนข้างต่ำ พี่อยากจดพี่ก็จดก็ได้นะเลขมันค่อนข้างต่ำ ผมว่ามันต่ำแน่นอนพรุ่งนี้เพราะว่า รอบที่แล้วมันออกบนแปดแปด รอบเนี้ยบนนะผมว่ามันต่ำ ต่ำครับก็คือหลักหนึ่งไม่เกินหลักสี่ เออไม่เกินหลักสี่รอบที่แล้วบนออกรอบที่แล้วบนออกเลข รอบที่แล้วบนออกเลขหลักหลักหลักสิบเลขแปด ผมคิดว่ารอบเนี้ยตามความคิดผมนะผมก็ไม่รู้หรอกมันจะออกไม่ออกแต่ตามความคิดผมนะ ผมคิดว่าหลักสิบทั้งทั้งสิบบนทั้งสิบล่างรอบนี้จะต้องเป็นเลขคี่ เลขคี่ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสามเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า เลขคี่ครับ เลขคี่ผมว่าเป็นเลขผมว่าเป็นเลขคี่พี่เออ ผมว่าเป็นเลขคี่ แล้วรอบรอบรอบที่แล้วข้างล่างออกศูนย์หก ล่างนี้ก็น่าจะไม่เกินหลัก ไม่เกินหลักสี่ตามความคิดผมนะไม่เกินหลักสี่ถ้าเลขคี่ก็จะมีแค่ หนึ่งกับสามแค่นั้นที่จะมาล่าง เออจะมาล่าง ผมว่าเป็นเลขคี่ เพราะว่ารอบที่แล้ววัน วันศุกร์ที่แล้วบนมันออกแปดแปดเข้ามันออกเลขคู่แล้วล่างมันออกศูนย์หก มันมาคู่ทั้งบนทั้งล่างนะรอบนี้คี่แน่นอนเพราะวันศุกร์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเลขคี่อยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นเลขคี่ครับวันศุกร์อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึง พี่อย่าเพิ่ง <laughs> ลำเบื่อแล้วก็รำคาญผมนะจ๊ะ อันนี้ดูนี่ เนี่ย วันศุกร์ ดูดูวันศุกร์นี่คือวันศุกร์ นี่นี่ก็เลขคี่เลขคี่เลขคี่ เลขคี่เลขคู่เลขคู่เลขคู่เลขคี่เลขคู่ดูล่างครับล่างหลักหน้าจะเป็นเลขคู่เลขคู่เลขคี่เลขคู่เลขคี่พรุ่งนี้นะน่าจะเป็นเลขคี่ เพราะว่ามันมาศูนย์แล้ว มันมาศูนย์แล้วครับพรุ่งนี้ล่างนะมันต้องขึ้นมา แต่ไม่สูงหรอกถ้าสูงนะก็คือ เจ็ดแปดเก้า ถ้าสูงนะหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าแต่ถ้าต่ำนะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งสองสามนี่แหละพี่ อยู่ที่ประมาณหนึ่งสองสามแต่บนเนี่ยมันออกแปดแปด บนนี่ออกกลางๆผมว่าบนนะ บนนี่น่าจะไม่เกินหลัก บนนี่ผมดูนะ น่าจะไม่เกินหลักสี่พี่ หลักสิบนะไม่เกินเลขสี่ ไม่เกินเลขสี่เนี่ยลอง เทียบตรงนี้ดูนะครับ ผมจะให้ดูหลักที่มันที่มันออกหลักแปดนะนี่ เลขมันจะค่อนข้างต่ำนี่เห็นไหมพอออกนี่อันนี้เห็นไหมอันนี้เอาไม่ใช่อันไหนอันไหนบนดูผิด <laughs> ดูดูที่มันมีแปดหลักสิบนะ นี่พอแปดหลักสิบก็มาแปด เออหรือว่าจะมาแปดตัวเดิมนะครับแต่ว่าจะออกเป็นเลขตัวอื่น ดูแปดนะนี่เห็นไหมพอมาแปดสี่แล้วก็จะมาสี่ สี่สามพอมาแปดก็จะมาหลักเจ็ด อันนี้ให้ดูเฉยๆนะ พี่อย่าเพิ่งรำคาญผมเด้ออันนี้แปดหกอันนี้ก็จะเห็นไหมมาหนึ่งสองมาต่ำเลย อืม มีอีกไหม นี่แปดเจ็ดแล้วก็มาสองห้า เนี่ยแล้วก็มาแปดแปด มันไล่ขึ้นมาเนี่ยพี่สังเกตเห็นไหมมันจะมาไล่มาเจ็ดแล้วมันก็จะไล่มาแปด เป็นไปได้ไหมที่พรุ่งนี้พรุ่งนี้บนจะมีเก้า พี่คิดเหมือนผมไหม เนี่ย อันนี้ผมดูจากการดูผมดูจาก ผมดูดูสังเกตดูนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะมาไม่มานะเนี่ยพี่เพราะว่าพี่ไล่ไล่ดูขึ้นมาบนมันจะเป็นออกเป็นเลขมังกรนะครับ บนมันจะออกเป็นเลขมังกร เนี่ย เนี่ยดูนะเนี่ยหกหกอันนี้ อ๋ออันนี้วันศุกร์ เห็นไหมมันมาเจ็ดเก้าแล้วก็มันมา มันมาเจ็ดเก้าแล้วก็มันมาแปดแปด มันมาเจ็ดเก้าแล้วผมจะบอกพี่นะเลขมันจะกระโดดข้ามงวดสองรอบและที่ผมสังเกตดู เลขมันจะกระโดดข้ามงวดถ้าพี่จำได้นะ รอบวันที่สิบหกพฤษภาปีหกเจ็ด รัฐบาลไทยจะออกหกเก้าศูนย์ เออรัฐบาลจะออกหกเก้าศูนย์ล่างออกหกศูนย์ ผมว่าสูตรนี้มาบนแน่เลยพี่ สูตรนี้มาบนแน่เลยพี่ลองจับตัวแม่นๆดูนะ แปดเก้าศูนย์ครับ จับแม่นๆเลยพรุ่งนี้ขอให้เข้าแน่นอนผมว่า เออถ้าหนึ่งก็จะได้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์พี่จะตัดพี่เล่นไปเลยสามคู่ ถ้าเก้าถ้าแปดเอ้ยถ้าสามก็จะได้สามแปดสามเก้าสามศูนย์ กองสลากไม่มีเลขดับ ตัวไหนมันจะมา แล้วมันตรงกับสูตรที่ผมบอกพี่ไงว่ามันแม่นมากที่มันเข้า เห็นไหมมันชนกันที่เก้ากับศูนย์ มันเป็นไปได้ไหมพรุ่งนี้เก้ามันจะมาหรือศูนย์มันจะอยู่อีก แล้วตามธรรมเนียมของมันน่ะเลขที่มันออกก่อนน่ะ ตามธรรมเนียมของมันครับมันจะต้องเอาเลขที่มัน มันจะต้องเอาเลขที่มันออกก่อนหน้าน่ะมาหนึ่งตัว มันจะต้องเอาเลขที่ ออกธรรมเนียมนะมาหนึ่งตัวรอบที่มันออกสามแปดแปดกับศูนย์หกเพราะฉะนั้นพวกเนี้ย จะมีมีสาม มีแปด มีศูนย์แล้วก็มีหก มันจะมาตัวไหนมันจะเอาขึ้นมาน่ะมันจะเอามาขึ้นมาตัวไหน มันต้องขึ้นมาอยู่แล้วครับตามธรรมเนียมมันน้อยที่มันจะหลุด เนี่ยแล้วมันชนสูตรเห็นไหมมันชนที่เก้ากับศูนย์ แล้วอันเนี้ยมันก็ได้หกได้เก้าได้ศูนย์ ก็ลองดูครับ เก้ากับศูนย์จะโผล่มาให้เห็นไหมสำหรับพรุ่งนี้ไม่เก้าก็ศูนย์ หรือศูนย์ก็เก้า พี่พี่สังเกตดูผมถึงบอกไงพี่ไม่ต้องไป save ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายนะครับ save เยอะพี่ก็ปวดหัว พี่เฉพาะดูเฉพาะปีนี้พอนี่ รอบนี้ออกสองศูนย์เก้า กับห้าหนึ่งอ่ะรอบนี้มีเก้าขึ้นมาเจ็ดเจ็ดเก้าดูเขาดูเฉพาะข้างบนก็ได้พี่ นี่สองศูนย์เก้าเอารอบนี้มีเก้ารอบนี้เจ็ดเจ็ดเก้ารอบนี้มีเจ็ดอยู่หลักร้อยเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะรอบนี้ออกศูนย์ล่าง ออกศูนย์จากศูนย์ศูนย์เป็นห้าศูนย์สามเจ็ดเจ็ดรอบนี้หลุดถ้าสัญจรนะหลุดทันทีถ้ารอบไหนเบิ้ลนะเลขหลุด ถ้ารอบไหนเบิ้ลนะเลขหลุด แปดเก้าสี่จากแปดเก้าสี่เห็นถ้าสัญจรนะก็หลุด เห็นไหมแปดเก้าสี่รอบนี้ไม่มีเลยเอามี ห้าพอไม่มีแปดห้าแปดเก้าสี่เอาเฉพาะข้างบนไม่มีครับพอมารอบนี้ออกห้าหกสามเห็นไหมจากหกสามเป็นสามหก หกแปดเจ็ดพอมารอบนี้เห็นไหมครับแปดอยู่ล่าง เจ็ดอยู่บน พอมารอบนี้ออกสองเจ็ดสองสองเจ็ด ไม่มีครับ แล้วพรุ่งนี้สามแปดเนี่ย ตัวไหนจะขึ้นมา ผมถึงบอกเลยว่าสามมันชนแต่พรุ่งนี้ จะมาไม่มาไม่รู้หลายสำนักให้ดับแต่ผมให้เด่น แล้วสังพี่สังเกตนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เลขมันเบิ้ลมันหามนะเลขมันหลุดทันที เนี่ยเหมือนรอบเนี้ย สามเจ็ดเจ็ดพอขึ้นมาเลขสัญจร พอเป็นเลขสัญจรนะถ้าขึ้นมาเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขสัญจรนะเลขหลุดทันที รอบนี้เบิ้ลพอมาสัญจรอ่ะหลุดเลย แล้วพอมารอบนี้เบิ้ลหน้าไม่มาเลยแล้วพรุ่งนี้ สามแปดแปดเนี่ย จะหลุดหรือจะอยู่อันนี้ไม่รู้ จะมีสามหรือจะมีแปดหรือว่าจะมาคู่กันเลย แต่อยากให้จับตาสูตรนี้ เน้นบนพรุ่งนี้ แปดเก้าศูนย์ ผมจับคู่ให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์แค่นี้ ที่นี้ไม่ตกเลยพี่ อยากให้ชุดนี้ออก อยากให้ออก จะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ แผ่นตัวเดียวเลยนี่เลขทูบ นี่เลขทูบอยู่นี่ รัฐบาลผมเน้นชุดเดิม ผมเน้นดอกนี้ อ้างนะ เออ เนี่ยอันเนี้ยที่ผมวิเคราะห์ให้เนี่ย แต่ชุดเนี้ยมีโอกาสที่จะมาบนมากกว่าโดยเฉพาะเลขสาม ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขเลข ก็จบแล้วนะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขวาจาใดที่ผมพูดไปไม่สุภาพขอโทษขออภัย พรุ่งนี้เจอกันสำหรับเลขมามืดนะ